สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาตลาดไทคือเก่าเด้อจ้า มากินส้มด้วยกัน เดี๋ยวลองชิมส้มดู สายน้ำผึ้งมันจะหวานหรือเปล่าพี่น้อง หอมมาก วันนี้วันหยุดออกมาข้างนอกกัน ลองชิมดูพี่น้อง
ไม่ผิดหวัง
หวานอยู่ เดี๋ยวเราจะวนไปซื้อ ซื้ออะไรต่อ
มะม่วง
เราจะไปซื้อมะม่วงต่อพี่น้อง ซื้อมะม่วงแล้วก็จะไปหาซื้อมันกลับไปนึ่งสักหน่อยอะ มาตลาดไท นี่ทุกคนเข้ามา นี่ฝั่งแตงโมทุกคน แตงโมเยอะแยะไปหมดเลย นั่นน่ะ เลือกมาเลยนะแตงโมนะ
ลูกละ 30
สองสายพันธุ์
ก็กี่ลูกเลย
เอามาสี่เลยแตงโม มาถึงล็อกมะม่วงทุกคน ให้พ่อบ้านลงไปซื้อมะม่วง แล้วเราก็จะรอในรถแหละ เพราะว่าตลาด ฮะ
10 โล
เอาเท่าเดิมอ่ะ เป็นถุงอ่ะ มาซื้อมะม่วงให้ลูกสาว ลูกสาวล่าชอบกินมาก น้องคิม น้องคิมชอบกินมะม่วงมากเลย เราก็เลยจะซื้อมะม่วง เราจะกลับไปยำมะม่วงอร่อยๆ กินทุกคน ชอบอร่อยมาก ยำมะม่วง เสร็จแล้วเราก็จะซื้อแตงโม วันนี้หยุดมาถึงตลาดไทแล้ว ก็เราก็จะให้มันได้หลายๆ อย่างกลับไปทุกคน กินอะไรดี ไม่ได้ลงจากรถหรอกทุกคน มาถึงตลาดไทอ่ะ ไม่ได้เดินหรอก ก็คือรถอ่ะสามารถเข้าจอดตาม เขาเรียกว่าซองเนาะ เขาเรียกแบบซอย ซอยอ่ะ มันจะวิ่งตามแต่ละล็อกละล็อกอ่ะ รถสามารถวิ่งได้ทุกคนที่ตลาดไทอ่ะ เราก็จะเอารถวิ่งขึ้นมาแล้วก็จอดซื้อ จอดซื้อแต่ละจุดละจุดละจุด คือค่อนข้างจะสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอยโซนที่เป็นผลหมากรากไม้ แล้วก็เป็นพวกมันฝรั่งแตงโมฟักทองหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราสามารถจอดรถแล้วก็ลงไปซื้อได้เลย ตลาดไทเนี่ย เรามาซื้อทีเนี่ยก็คือซื้อเยอะเพราะว่าเราซื้อเยอะ เพราะเราซื้อเยอะ มันคุ้มกับทุกๆครั้งที่เรามาใช้จ่ายไปไม่เท่าไหร่เองทุกคน แต่เราสามารถได้ส้มไปถุงมะเริ่มเลย แล้วก็ผลไม้แตงโมอย่างเงี้ยที่เราชอบ เราชอบทานแตงโมเนาะ เราชอบกินแตงโมมาก แตงโมเนี่ยเราซื้อไปสามสี่ลูกมันก็ไว้ได้นาน มันไม่ได้เหมือนแบบผลไม้ที่เราซื้อทั่วไปนะทุกคน เรามาซื้อของที่ตลาดไทเนี่ย อย่างมะม่วงเนี่ย เยอะๆ เราซื้อกลับไปเนี่ย นาน ถ้าเรากินไม่ทันดิบ เราก็กินสุกได้ อร่อยอร่อยจ้า จะบอกให้ เราก็เลยชอบที่จะมาเดินตลาดไท มาก็ไม่ได้เดินหรอกทุกคน เราก็นั่งรออยู่ในรถนี่แหละ พ่อบ้านก็จะไปลงซื้อยกถุงขึ้นมา นี่เราก็ได้ส้มมาเนี่ย ว้าว โพดโพ มะม่วงมะแตง ซื้อมาหยังโพดโพแท้ ฮะ ซื้อมาหยัง ซื้อมาหยังโพดโพแท้นี่ โอ้ ทุกคน ซื้อมาหยังนี่หลายแท้
ซื้อมาให้ลูกสาวที่ลูกสาวหรือแม่ชอบกิน
เออ โอเค
สามลูก 100 เนี่ย
โอเค